สำหรับรายชื่อ สิบเอ็ด คนแรกของ เกษตร
ฮอนด้า
ครับ
นะครับแล้วก็เจสซี่เจสซี่นี่จริงๆนี่เป็นของเมืองทอง
ฮะ
นะครับเพราะว่า
มงเช็ดไปก็ยังติด อุ้ยเอาละฮะ อภิวิทย์
ลูกนี้ทีเด็ดเลยของอเล็กครับ
เอาละครับเป็นบอลโต้ของเกษตรศาสตร์อภิวิทย์
เอ้า
อภิวิทย์ อุ้ย ฟาวครับให้กับวราวุธอภิวิทย์ครอสไปเสาสองลูกนี้ ภาสกร ภาสกรยังครองบอลอยู่ ให้ฝั่งซ้ายกิตพรม
โอ้
มีผู้เล่นหมายเลขสิบรออยู่นะฮะเปิดเข้ามาข้างในภาสกร ภาสกร ยังยึกยักอยู่ ของเกษตรอีกแล้วแทงทะลุช่องมาที่ภาสกร แม่ ออกไปทางซ้ายภาสกรหมายเลขสิบ ภาสกรนี่ก็เป็นคนที่มีความเร็วเหมือนกันนะฮะโค้ชตู่ครับ
ขยันฮะ
เอา
ความเร็วขยันฮะ
แม่ ครับครอสเข้าไปข้างในลูกนี้ครับภาสกรแม่บอลมันเลยไปฮะ
โอ้สวยมากครับ
ภาสกรยังได้บอลอยู่ หันหน้ากลับมา คืนมาที่กฤษพรม ดักได้ ภาสกรเอาละครับบอลโต้ของเกษตรศาสตร์ ภาสกรไปที่กิติภาพ กิติภาพลากตัดข้างในกิติภาพทำ
เอ้ย
ไม่จะแทงช่องกิติภาพ
เสียดายฮะ
โอ้ ฮารุตเล่นกลับมาดิอ่ะภาสกรครับขออภัยภาสกรภาสกรซัดด้วยขวาลูกนี้อ้าวกระชอกครับ
แทงครับ
อภิวิทย์
โอ
แม่
้
ขึ้นบุกขึ้นนำ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ภาสกร ภาสกรลากจะหลบ แม่อเล็กซ์ก็ อาทิตย์จ่ายมาให้กับภาสกร ภาสกรสวิตมาฝั่งขวาเอาครับทำได้ดีครับ
หลักสิมันนะ
รังสิมันอยู่ ธนากร สันติภาพ กิติภาพให้ธนากรบอลอยู่ที่ภาสกร ภาสกร ยัง ลากตัดเข้าไปข้างในให้เพื่อนกิติภาพ กิติภาพแม่โดนเข้าข้างเจสซี่ แม่จะง้างยิงแต่มันบอลมันยาวครับมาดิอ่ะภาสกรครับออกไปภาสกรลากออกมาทางด้านซ้ายอรชุนก็ยังตามตีจี้ติดอยู่ อุ้ยสไลด์ลูกนี้ครับแม่มัน อันตรายครับ ครอสเข้ามาอีกแล้วเอ้าภาสกรลูกนี้โอกาสทองยิงลูกนี้
เด็กๆครับ
บอลมันฉลับครับเป็นแล้วครับแม่มันต
อเล็ก
ัวใหญ่ครับติดอเล็กซ์ ยังชิงเหลี่ยมกันอยู่ครับเปิด ลังสิมันเล่นแม่จะให้กับมาดิ ภาสกร มาดิยังได้บอลอยู่มาดีออกมา ยังเป็นบอลของเกษตรอยู่ภาสกร แสงหน้า บุญทวีมาโคเน่ ภาสกรเล่นกับกิติภาพ ไม่ผ่านบุญทวี บุญทวีหวดยาวขึ้นมายังยึกยักอ้าวบอลมันขึ้นไปข้างหน้าไม่ได้ครับ
ไม่รีบนะ
เอ้ามาเล่นยากกันตรงนี้อ้าวโดนแล้วครับ โคนี่ อาทิตย์
โอ้ลูกนี้สวยฮะ
เปิดตัดหลังไปทางซ้าย
แต่บุญทวีนี่
อ้าว
เอาได้ฮะ
เล่นประมาทครับลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้ ประมาทครับโอ
แม้่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ต้องชมแล้วฮะทางแบ็ค
บุญทวี ยังแย่งชิงจังหวะกันอยู่บุญทวี ฉะนั้น เหลืองยศลากตัดเข้ามา ชนะนนท์
เสียบอลอีกแล้วฮะ
แม่
เป็นเกษตรฮะ
กิติภาพ
อ้าว
โดนแล้วครับกิติภาพ
ได้ไหม
ดูลูกโต้ลูกนี้ครับ
โอ
โอ้ ย
ย สวยฮะ ขอไปไหม ไหลไหม เรียบร้อย
โอ้โหเป็นไปได้ครับ
โอ้
โก โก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 
โอ้ เรียบร้อยเลยครับ สุดยอดจริงๆ โอ้อุดรแผ่วไปเห็นเห็นได้ชัดแล้วก็
เพิ่งพูด
ทดอีกแล้วครับ
เพิ่งพูดไม่ทันขาดคำครับ
โอ้โห
เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ได้ประตูที่สองจากผู้เล่นหมายเลขสิบ ภาสกร ศรีผุดผ่อง
หาโอกาสยิงบ่อยนะภาสกรเอาจนได้ครับ
จนได้ครับเกษตร
โอ้ช็อตไปดื้อๆ
ผลในเรื่องของการขาดกัปตันทีมแล้วผมมองว่า นะ
เอาละครับมาดูช่วงท้ายนี่ก็ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้
หมดเวลาครับ
ดีใจครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี